อุ้ยนี่นี่พี่บัวนาโนนะคะ น้องกะละมังนะคะ พี่ชื่น สาวอุ้มตัวนั้นแหม
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พีนะคะ
ใครจะจับเอาสองอันข้างทางประหยัด
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปร่วม ทอดกฐินนะคะ ไปแบบรถส่วนตัวค่ะรถเก๋งเปิดประทุนด้วยค่ะนี่ จอดเลยค่ะแอร์ส่วนตัว มีเจ๊หมูนแม่บอนแม่หน่อยนะคะ แล้วก็แม่สมแล้วก็แม่แก๊สนะคะ ส่วนแม่ไผ่
แต่ว่าว่าน้ำน้ำขา
แม่ไฟเออแม่ไผ่ เอ่อ เฝ้าน้องๆนะคะอยู่บ้านนะคะเพราะว่าพอควาน ไปเอาหญ้าพอท่านมาจะคนพอเลิ่นกับไปสมรถนะคะกับพอจุกนะคะแม่ไผ่ก็กับกับพี่แขกนะคะ แขกนาเดียอยู่เฝ้าบ้านนะคะเฝ้าเด็กๆนะคะ นี่นะคะ ของเรานะคะ อันรถคันนี้ออกงานดีดีค่ะรถสายบุญ
ทะเบียนกับพ่อออกแก๊กเกียร์ค่ะ
เออทะเบียนกับพ่อจักเทียค่ะเจว่า
จ้า เอามันออกได้ล่ะ
เออ เออ
ดาวมาจับทะเบียน
แมนแมนพี่น้องดาวจับแล้วนี่ทะเบียนรถคันนี้ออก มันหมาน
รถก็ก็ได้หลาย
งวดนี้ลางวดนี้ลาเจ งวดนี้ลามันสิมา
ก็วันนี้ก็ขอ ถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้
สาธุลูกหลานจะได้กินน้ำ
อ่า ว่า คนหัวคนเท่านั้นจ้ะ
คือบ่มีคนเลยว่าซั่น
อะไรมา
เออเพิ่นบ่ทันฮอดเวลาเพิ่น มามาค่ะมาไปเอาบุญนำกันเด้อ เพิ่นเฮไปหึเห็นสั่งเพิ่นไปแต่เต่าได้เด้ แม่น แสดงว่าเฮาไปอันนี้ทอดในตาล้าน ขบวนกำลังจะเริ่มนะคะตอนนี้โอ้สั่งเต็มเลยคนกำลังออกมาจากวัด
นี่พอดีตั้ง
เอาเลี้ยวเลยลูกพี่เลี้ยวเลยจอดมองเก้าเฮ้านี่ละ
จอดให้ลงก่อนเด้อคอยกินกับ
เด้อเสียงดังเต้ เอเอเอ โอ้สั่งออกมาจากข้างในก็มีค่ะ โอ้มีคุณหมอมาพร้อมพะนะ น้องๆช้างนะคะเริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะตอนนี้นะคะ โอ้ช้างเยอะมากเลยอ่าดีดีดีอยู่นะคะที่ เด็กๆเราไม่มานะคะน้องช้างเยอะมาก ช้างเพิ่นติดกันแห้งค่ะเพิ่นห้องโอกโอกอยู่เพิ่น ตอนนี้เราตั้งขบวนอยู่นะคะโอ้ พี่หงาพี่หงา ตังหงานะคะตังหงานี่ แม่ เปิ้ลนะคะแม่เปิ้ล ไปแล้วไปแล้วไปไปตั้งขบวนนะคะไปตั้งขบวนช้างเยอะมากเลย โอ้รถรถแห่สองคันนะคะ ออกมาจากวัดยังไม่หมดนะคะน้องช้างเยอะมากเลย โอ้ยดีดีค่ะที่เด็กๆเราไม่ได้มานะคะถ้ามาไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเนาะ ช้างเยอะมาก ก็ทยอยออกมาจากวัดนะ อันนี้แม่แป้งนะคะแม่แป้งที่อยู่ข้างๆบ้านน้องนโมนะคะนี่เชือกนี้นะคะควานเสื้อสีน้ำเงินนะคะ รถกะไลสร้างกะไล โอ้ อะไรนะโมเอฟทีมรถเครื่องเสียง รถแห่รถแห่ค่ะรถแห่ชาโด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  โอ้น้ำทิพย์น้องน้ำทิพย์พี่โมเมจ๋า มาแบบสวยเลยโมเมจ๋า เอ โมเมจ๋าโอ้สวยแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่พี่บัวนาโนนะคะน้องกะละมังนะคะพี่ชื่นสาวอุ้มตัวนั้นแหม แล้วก็น้องมินนี่นะคะตามตูดกันออกมาเลย เอ่ออุ้มบุญนะคะอุ้มบุญนะรอรออุ้มบุญไม่ได้มา พ่อใหญ่เต็มไปเอาหญ้า สาวอุ้มสาวอุ้ม เร็วนะคะ โอ้น้องช้างเยอะมากเลย ส่วนนี่แม่ขนุนนะคะนี่ บ้านอยู่ข้างๆกันกับเลิศลักษณ์นะคะ ยังออกมาไม่หมดนะคะยังเหลือเยอะเลย สร้างติดสร้างติดบ่แม่นรถติดเด้สร้างติดผุนเบิ่งเนี่ย โอ้คุณยายนะคะคุณยายบัวลอยสวยมากเลยชุดแม่ฟุ้งฟิ้งมากเลยมี ไปแห่ออกมาจากซอยนะคะ ไปแห่ออกมาจากซอย
ขออนุญาตทดสอบบันทึกเสียงอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ คิดฮอดคนเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวไม่
เชือกนี้รอคัดท้ายนะคะ
เจ้ามา
ช้างงารอคัดท้าย
อาลูก
ไปรอที่วัดนะคะ ช้างงาจะไปรอที่วัดนะ
ที่บ้าน เป็นสิ่งสอง ชีวิต โลภะ จะบางที่ ยอด
ยังติดอยู่เลยนะคะ ติดอยู่ที่ซอยนะคะ ซอยมันเล็กนะคะ น้องช้างยังไปไม่หมดนะคะ ยังทยอยกันไปนะคะ ส่วนเราก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ ศาลาหน้าวัดนะคะ มาเด้อค่ะ แม่แม่มาเด้อ มาเด้อ มายาวน้ำกัน ดนตรีสดนะ ดนตรีสด คือบ่มีคนเต้นเหรอเฮ้อ ว่าดะนี่เด็กแก้หมุนมายกโป้เลยว่าดะ แก้หมุนขอยองผู้เดียวว่าสั่น บ้านมีคนอ่ะเปิดงานนะ บ่แม่นโรงเรียนอนุบาลสร้างโขงสิเปิดงานซะบ่ ผู้สนับสนุนรถแห่งานกฐินสามัคคีหมู่บ้านช้างประจำปีสองห้าหกห้า แม่ระเบียบสิรินที แม่วิซ่า อะไรเดนมาร์ก โอ้โห แม่แอนนี่ ช่อง ยูทูบ
ไอ้ยังจำได้
คุณสมหมาย โอ้ อ่ารายชื่อที่แม่แม่สนับสนุนรถแห่นะคะกฐินนะคะ โอ้ย คนขับรถคือวัยรุ่นแท้ <laughs> ป้ารถสิเขาซอยได้บ่ล่ะรถ โอ้ยสะเทือนหอดหัวใจเติบๆเลย พ่อแม่มันสิม่วนกว่าเมื่อคืนอยู่บ่ <laughs>
น้ำใจของ
มาค่ะ แม่แม่อย่าลืมนะคะ มาร่วมแห่กฐินด้วยกันนะจ้างั้นสำหรับเอ่อคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะจ้า บ๊ายบายจ้า